ผมแก่แล้ว ผมอยากมีชีวิตที่เหลืออย่างแข็งแรงปล่อยผมไป ขอที่ชอบที่ชอบก่อน ก่อนที่จะตาย นี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าท่านรักผม อย่ามาสนใจผมเลย ปล่อยผมไป
วันเกิดนี้อาจารย์เฉลิมชัยประกาศขอร้องอย่ารบกวน ปล่อยตนไปขอไปที่ชอบที่ชอบก่อนจะตาย ถ้ารักกันอย่ามาสนใจกัน ลูกศิษย์คนสนิทอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย ได้เผยแพร่คลิปในวันเกิดครบรอบ หกสิบเก้า ปีของอาจารย์เฉลิมชัย ขอฝากประกาศอย่างเป็นทางการว่า อย่ารบกวนตนอีกเลย ขอให้ปล่อยตนไป ปล่อยชีวิตของตนไปให้มีความสุข เพราะอาจารย์นั้นอยากพอแล้วเลิกแล้ว
สวัสดีครับทุกท่านนะครับแม่เช้านี้ สิบห้า กุมภา นะครับเป็นวันครบรอบ หกสิบเก้า ปีของผมนะครับ ก็ฝากมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า ผมตั้งใจนะครับอายุ หกสิบเก้า แล้วนะฮะทำอะไรมาก็มากมายนะ วันนี้ ต้องฝากไปถึงทุกท่านนะฮะ ที่ใช้ผมนะฮะ หรือที่อยากจะขอความช่วยเหลือผมทุกเรื่องนะฮะหรือเชิญผมไปไหน นะฮะขอฝากเลยนะครับว่า อย่ารบกวนผมเลยปล่อยผมไปเถอะ ปล่อยชีวิตผมไปนะฮะให้มีความสุขอย่าให้ผมวุ่นวายกับทุกเรื่องผมพอแล้ว ผมเลิกแล้ว นะครับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนั่นคืออย่ามาเชิญอะไรผม นะฮะการตัดสินงานกรรมการ นะฮะที่ไหนก็ตามนะฮะประกวดอะไรก็ตามอย่ามาเชิญผมนะฮะและที่ผมเคยเป็นอยู่ก็ขอยกเลิก นะทุกทุกที่นะฮะที่ผมเคยเป็นกรรมการ ทุกที่ที่ผมทำอะไรร่วมกับไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตาม ก็ยกเลิกหมดนะฮะแม้กระทั่งพุทธศิลป์ นะครับของมจรของอ่าแม่ฟ้าหลวงนะครับก็ งดหมดนะฮะผมแก่แล้ว ผมอยากมีชีวิตที่เหลืออย่างแข็งแรงแล้วก็ท่องเที่ยวไปในโลกของผมนั่นก็คือเที่ยวไปทุกที่ทุกแห่งด้วยมอเตอร์ไซค์ นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ ว่าอย่ามาใช้งานผมไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าหน่วยราชการ นะฮะไม่ว่าเอกชนใดๆก็ตามเป็นไปได้นะครับขอร้องนะครับอย่ารบกวนผม ปล่อยผมไปปล่อยผมไป นะฮะเอาขอที่ชอบที่ชอบก่อนก่อนที่จะตาย นะฮะดังนั้นนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ ถ้าท่านรักผมก็อย่ามาใช้ผมนะครับ อย่ามาสนใจผมเลยปล่อยผมไปนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ